คิวแรกในการถ่ายแบบนิตยสาร Weverse ในครั้งนี้คือเจ พี่เจระวังตกนะครับ มาถ่ายนิตยสาร Weverse อยู่ครับ คราวนี้จะมีอะไรลงเยอะกว่ารอบก่อนด้วย ตั้งใจถ่ายเพื่อแสดงให้เห็นถึงหลาย ๆ ด้าน ผมเลยได้ลองถ่ายอะไรหลาย ๆ อย่างหลากหลายด้านเลยครับ ทั้งเสื้อผ้าการแต่งหน้าทำผม มีแต่ลิปเท่านั้นที่เอาผมลงได้ ก็เป็นสไตล์ที่ไม่ได้ถ่ายทำมานานมากแล้ว มันคุ้มค่า แล้วแฟน ๆ น่าจะชอบกันมากเลยครับ ขยับขึ้นลงตามคำสั่งของผู้กำกับ ระหว่างนั้นเช็คมอนิเตอร์ไปด้วย ใส่หูฟังเท่ๆ การถ่ายแบบของผมในวันนี้ใช้ prop เป็นหูฟังครับทำให้มี cut ที่หลากหลาย และทำให้มีสไตล์ในการถ่ายรูปขึ้นไปอีก ENHYPEN Episode ภูมิใจเสนอ เบื้องหลังการถ่ายแบบปกนิตยสารแมกกาซีน Weverse ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK พี่เจครับ เอาหูฟังลงมาไว้ที่คอหน่อยครับ ครับประทานโทษนะครับ เจกำลังเช็คมอนิเตอร์อย่างละเอียด ถ่ายรูป cut ที่ถูกใจ จบการถ่ายเดี่ยว
สวัสดีครับ ผมเจคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กองถ่ายแมกกาซีน Weverse ครับ ผมไม่ได้ถ่ายแบบนี้นานมาก รู้สึกดีที่ได้ถ่ายสไตล์ฮิปฮอปอีกครั้งครับ แม่ใส่เสื้อดีเป็นแฟนเด็กแนวครับ ชอบแมกกาซีน Weverse กันมากครับ ผมตั้งใจถ่ายมากครับ ขึ้น feed เถอะขอร้อง
หลังจากพี่เจก็มาถ่ายของพี่เจค
โยโย่โอ้ยโอ้ย
หลังจากโพสท่าหล่อความเจ็บปวดก็ตามมาฮ่าฮ่าฮ่าเจคลองทรงตัว
โอ้ยจะหงายเงิบจะหงายเงิบโอ้ย ผมไม่คิดว่าผมน่ารักนะครับ แต่ทุกคนน่ะมองว่าผมน่ารักเกินน่ะ ผมจะลองทำตัวให้น่ารักน้อยลงนะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นคำสั่งของผู้กำกับขอให้น่ารักน้อยลง แต่ผู้กำกับบอกว่าน่ารักอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าพี่เจคขยับซ้ายอีกนิด ขอแบบไม่ต้องมองกล้องนะครับ เช็คมอนิเตอร์ลองจับอารมณ์ดู ใส่แว่นกันแดดที่เข้ากับชุด คิวถ่ายต่อไปคือพี่ซองฮุน เจ้าชายซองฮุนเหมาะกับเสื้อคลุมสไตล์สปอร์ตมาก
เป็นเสื้อให้ความรู้สึกเหมือนเสื้อเจอร์ซี่ครับ เท่ดีนะครับ เป็นชุด set up แต่เพิ่มผ้าคลุมเหมือนกระโปรงด้วย
ลองหันมามองแล้วก็หมุนเหมือนว่าตัวเองกำลังถ่ายรูปอยู่อะครับ ตั้งใจฟังคำสั่งของผู้กำกับ ลองใช้ prop ในการถ่ายแบบ เจ้าชายซองหุ่นทำท่า pose และสีหน้าที่หลากหลาย หลังจากจบการถ่ายเดี่ยวเช็คมอนิเตอร์อย่างละเอียด
รูปน่าจะออกมาเท่ดีนะครับ น่าจะออกมาขรึมกว่าปกติครับ อารมณ์ก็จะเป็นแบบเคร่งเครียด
คอนเซปต์ของพี่ซองฮุนคือลุคเครียด แมกกาซีน Weverse รอบนี้ช่วยความสนใจกันด้วยนะครับ
ช่วยความสนใจกันด้วยนะครับ
จองวอนทักทายทีมงานและเริ่มถ่ายเดี่ยว
อาฮิฮิสวัสดีฮะอาฮะสวัสดีฮะอาฮะสวัสดีฮะอาฮิสวัสดีตอนนี้พวกเรามาถ่ายแมกกาซีน Weverse กันนะฮะอาฮิฮิไม่ได้ถ่ายนานเลยฮะอาฮะน่าจะกลับมาถ่ายในรอบ1 เดือนนะฮะอาฮิฮิอาฮะเมื่อวานผมใช้แชมพูสำหรับทำสีไปด้วย จากผมสีเหลืองน่ะกลายเป็นโทนสีอ่อนๆผสมอยู่ฮะแต่ก็มีสีเหลืองนิดหน่อยๆนะฮะก็
การถ่ายวันนี้ก็ fighting
แมกกาซีนวีเวิร์สผมจะถ่ายออกมาให้เท่เลยฮะอาฮิฮิอาฮะ
จองวอนขยับตามคำสั่งของผู้กำกับ ตั้งใจเช็คมอนิเตอร์
คุณผู้ชมฮะ ชุดของผมวันนี้นี่นะฮะ โอ้โห overfit เป็นสไตล์ที่ผมชอบมากเลยฮะอะฮิฮิอะฮะฮะ เออ
달콤했던 밤을 지나 널 원해 다시 멀어지는 너를 따라 스며들어 crazy 반복되는 시차
อะฮิฮิอะฮะฮะอะฮิอะฮิฮิ เรียกทำไมฮะ อีอะฮะ เนี่ย
ตั้งใจฟังคำพูดของผู้กำกับ
ครับครับครับ อะฮิ
คราวนี้นั่งอยู่ข้างล่างโทรศัพท์
ฮึบ ไอ ฮึบ ฮึบ เออ เออ ฮะ อาฮิฮิแมกกาซีน Weverse รอบนี้ช่วยมอบความสนใจกันด้วยนะฮะ
ต่อด้วยการถ่ายเดี่ยวของพี่ฮีซึง ระหว่างนั้นคอยเช็คมอนิเตอร์ แมกกาซีน Weverse ในรอบนี้เน่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างสองสไตล์แนว street กับ Y2K ครับ น่าจะสร้างบรรยากาศที่ดีได้สำเร็จเลยนะประสบความสำเร็จแน่ ไอเดียของผู้กำกับก็ดีมากเลย ผมฟังคำแนะนำของพวกเขา แล้วก็ทำตามที่ผู้กำกับสั่งครับ เลยถ่ายออกมาอย่างสนุกสนานมากเลย
Girl, where you at? 해가 떠서 질 때까지 나 계속 불안해. By the end of the day 미치겠어 miss you. 눈부신 아직 내겐 영원 같은 waiting 가혹한 이 fake 너를 그리는 daydream.
กำลังดึงแขนเสื้อออกมา
I feel so lonely. 시작되는 망상들은 끝까지 날 push me.
지옥 같은 시간에
ระหว่างถ่ายไม่ลืมเช็คมอนิเตอร์
됐건 밤이 됐건 의심 없이
ฮีซึงลองโพสท่าหลายแบบเพื่อให้เข้ากับ character ฮีซึงพอใจกับรูปที่ออกมาฮิฮิพี่ใหญ่น้องเล็กช่วยกันเช็คมอนิเตอร์ ผมไม่ได้ลองทำผมทรงนี้บ่อยมาก ตอนแรกเลยรู้สึกไม่ค่อยชิน แต่ว่าพอดูภาพที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยครับ ผมชอบมากๆเลยล่ะครับ จริงๆแล้วไม่ได้สัมภาษณ์มานานแล้วด้วย ได้มาทำงานร่วมกับแมกกาซีน Weverse แบบนี้เนี่ยฝากมอบความสนใจกันด้วยนะครับ
แมกกาซีน Weverse รอบนี้
ENHYPEN ช่วยมอบความสนใจกันด้วยนะครับ นิกิเริ่มการถ่ายเดี่ยวด้วยการโพสท่าสุดเท่ นิกิใช้ prop ลูกบาสที่ตัวเองชอบ วันนี้เนี่ยฉันแต่งชุดแนว street และฉันก็หวังว่ารูปถ่ายของฉันที่ฉันถ่ายในวันนี้จะออกมาดูดีหล่อเท่ smart อย่างที่ฉันคิดไว้ และทุกครั้งที่ฉันมาถ่ายแมกกาซีน Weverse รูปมักจะออกมาดีเสมอผมพอใจมากเลยครับ นิกิลองโพสท่าหลายๆท่าเพื่อให้เข้ากับ character ข้างถนนแบบ street เช็คมอนิเตอร์ด้วยสีหน้าที่พอใจเสร็จแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือการถ่ายทำทั้งหมดของฉันเป็นการถ่ายทำในกองถ่ายที่เป็นบรรยากาศที่ฉันชอบมากๆรูปออกมาดีมาก อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ ก็จะบอกว่าช่วยติดตามกันด้วยนะ จบการถ่ายเดี่ยว
จบการถ่ายเดี่ยวของพี่นิกิ คิวสุดท้ายของการถ่ายเดี่ยวคือซอนอู
ตอนนี้ผมมาถ่ายแมกกาซีน Weverse ครับ วันนี้มาถ่ายในแบบแนว hip hip ครับ วันนี้ผมทำผมแบบปิดหน้าผาก แต่ตอนนี้ผมยาวมาก น่าจะเป็นครั้งแรกที่ทำผมปิดหน้าผากแบบนี้ครับ ดีเลยครับ
ซอนอูถูกใจกับทรงผมใหม่
멀어지는 너를 따라 스며들어 crazy 반복되는 시차 속에 난 깨달아
หลังจากลังเลทำท่าโพสถัดไปทันที
Ain't no doubt 넌 나의 no worries 난 괜찮아 널 원해 괴롭지
ชุดแบบนี้ผมชอบใส่ตอนซ้อมครับ เป็นชุดที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยครับ
본능이 원해 너만 널 원해 괴롭지만 오늘 태워 증명해 baby no
ต่อไปเหลือการถ่ายรวมอีกเซตหนึ่งครับ ผมจะตั้งใจถ่ายให้เต็มที่เลยนะครับ
Fighting กับการถ่ายทำที่เหลือ ก่อนถ่ายรวมถ่ายรูป4 cut ที่เหลือก่อน การถ่ายทำในบรรยากาศที่แตกต่างจากการถ่ายทำก่อนหน้า เจลองยิ้มแบบเท่ๆ การถ่ายทำที่ดำเนินไปด้วยท่าทางแสดงถึงเอกลักษณ์ของแต่ละคน โพสท่าเท่ๆตามคำแนะนำของผู้กำกับ เข้ามาใกล้ๆกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ฮีซึงโชว์ท่าโพสที่หลากหลาย จบการถ่าย4 cut ด้วยซอนอู ก่อนถ่ายรวมเหล่า member มารวมตัวกัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่แจ็คเก็ตหนังสุดเท่ของเจค ถ่ายรวมในคอนเซปต์ character ชุดแบบ street
ขออีกรอบนะครับ เอาเคทุกคนกลับไปยืนก่อนนะ
ฟังคำพูดของผู้กำกับเพื่อถ่ายทำรอบต่อไป
โอ้เยี่ยมครับตอนนี้ดีมากเลย
เจกำลังซ้อมตามคำพูดของผู้กำกับ ฮ่าฮ่าฮ่า วิธีวิ่งของเจ
เอาล่ะทุกคนเราจะเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะ เรา standby 3 2 1 action
คราวนี้ลองวิ่งดู เช็คมอนิเตอร์ภาพที่ตัวเองวิ่ง
อ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าฮ่า
หลังจากเช็คมอนิเตอร์ต่อด้วยการพูดคุยชุดของเจ
โอ้เจคอข้องใน
โอ้ยคอเสื้อ
นี่ขอดูคอข้องในคออันนี้คือมันแบบว่า
ติดคออยู่เลย
ติดคออยู่เลย
ก่อนเริ่มการถ่ายทำไปกำลังเต้นตามจังหวะ timing ระหว่างซ้อมการถ่ายทำ นิกิ spoil หนังให้พี่ซองฮุน ฮ่าฮ่าฮ่านิกิถูกคัดเลือกเป็นเจ้าชายแห่งการ spoil
สปอยหนังเก่งมาก
เหอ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 
นี่กิจเป็นเจ้าชายขายเซลล์หรือไง
เตรียมการยืนรวมเพื่อการถ่ายทำต่อไป
ใกล้กันอีกหน่อยนะ
เช็คมอนิเตอร์และจบด้วยการถ่ายรวม
อ่าฮ่าฮ่าจบการถ่ายแบบแล้วฮะ
จบการถ่ายแบบแมกกาซีน Weverse
อ่าฮ่าฮ่าแมกกาซีน Weverse รอบนี้เนี่ยนะทุกคนทำออกมาได้เท่มากๆเลย
วันนี้ถ่ายทำไปอย่างสนุกสนานเลยครับ
อ่าฮ่าฮ่ารวมถึงยังมีบทสัมภาษณ์ที่จริงใจของพวกเราด้วยนะช่วยความสนใจกันด้วยนะ
ช่วยความสนใจกันด้วยนะ Believe ENHYPEN Episode ภูมิใจเสนอ เบื้องหลังการถ่ายแบบปกนิตยสารแมกกาซีน Weverse ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK